เมื่อคืนนี้ฝนตก น้ำจะล้นเฮอล้นคัน มื้อนี้สิพาพี่น้องไปหาเลาะเก็บหอยหลังจากที่ว่าฝนตก มาเด้อ มาหาเก็บหอยนำกัน อยู่เฮอไฮเฮอนายละ เห็นบ่หอยเฮา ได้แล้วหน่วยหนึ่งนี่ หอยหน้าได้หอยโค้งหอยหน้า หน่วยที่สองได้อีกแล้วพี่น้องเลย นี่นี่ เยอะๆเลยหน่วยที่สอง หอยหน้าหอยหน้า ได้อีกแล้วหน่วยหนึ่ง น้ำแห้งปลามันอยู่ถึง มาไต่เขาลงเขาลงอยู่ ไต่งอยงอยหอยหอย เอ๊ะหน่วยบักเยอะนะ ได้อีกละ นี่ละหาไปถ่ายไปพี่น้องเลย เสาะไปหาไป แต่เก่าสลายหลายหอยเดี๋ยวนี้สิมันจะดับแล้ว เขาเจ้าเก็บเอาไปขาย โมเมนต์เก็บแต่กินเฮาสิเก็บ เอาไปกิน เด้หน่อยนี่ ไม่เยอะเติบนี่ หอยหน้าหอยหน้า เห็นบ่ <laughs> เฮาก็มาเก็บหอยบ่มีเวะไปเลยดอก เด้เด้ เห็นแล้วเด้หอยกันเด้
เอาพัดน้ำมันใน
ไต่เดียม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 นี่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  เด้ ฝนตกแล้วหาเลาะหาอยู่หากินแล้วเนาะ เด้ ได้ไปอีกแล้วได้หน่วยหนึ่งนี่ ต้มใส่จำเจียวส้ม
เออคักเลย พอกินอยู่
<laughs> คืนนี้ได้บกกบให้
ได้กบเลยเลยกบสามโตสี่โตนะ
การอยู่สิละ
ผู้ขึ้นไทยตะกิ้ง
อ๋อได้หลายป่ะ
เอออึ้งพอได้อยู่อึ้งกระตันอึ้งขี้เหลือง
อืม
ได้ประมาณ กบอึ้งก็ประมาณร้อยฝ่ายนะ
โอ้
ร้อยร้อยฝ่าย
ได้หลายลิส ขายเก่งมันบ่
ยังบ่ได้ขายนะแบ่งกันกินอยู่
เออ
เขาฮอดกุดจานฮอดเขาไอ้โม่ฮอดเพื่อ แก้วพอแล้วยังบ่ทัน
เอาดูเพชรเอาดูเอาดู จะเอาละ จับเอาหอยนะ
จริง
งามบ่
เออ
งาม
งาม
จิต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 อืมงามเนาะ
อืม
เอา
เอ้ยจะไปหา
สำนี้แหละหอยก็หาเลาะเก็บ
จะหาเรื่อง
บ่หลายหอยเด่นนะ
สบายดีจะมาเก็บหอย
แต่อยู่โง่ยโง่ยอยู่หอยนะ เห็นบ่พี่น้อง
พี่น้องจะมาคุดกระปูเด้อ
<laughs> มาเก็บหอยไหมพี่น้องเอ้ย
เก็บหอย
เด้เก็บหอยกับน้ำเพชรเนาะ นี่ อืม
อืม
ร้อย ได้แล้ว
เฮ้ได้แล้ว
อ่า คลิปหาหอยของเฮาก็ถือว่า มาเฮานี่ก็ มาเฮานี่ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะเพราะค่ำเติบละ เฮาสิได้ไปก่อนละเด้อขอบเจอทุกคนที่เข้ามา ติดตามรับชมคลิปเฮาจนจบเนาะคลิปหน้า สิเป็นแนวเลิกก็อย่าลืมติดตามนำกันเด้อขอขอบเจอหลายๆไปก่อนละ บ๊ายบาย